อยู่ตัวแล้วก็แล้วแต่ วิตามินซีคือใครที่ขี้เกียจทาเนี่ยทานได้นะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ย <coughs> บางคนเวลาทาอะไรก็แล้วแต่บางทีอาจจะแพ้ได้นะคะ ซึ่งเราไม่อยาก ให้ลูกค้าได้สินค้าที่ใช้ไปแล้วแพ้ เพราะฉะนั้นเอาสินค้าที่ปลอดภัยที่สามารถที่แบบว่ายืนยันว่าปลอดภัยจริงๆนั่นก็คือตัววิตามินซีนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือปลอดภัยมากๆยังไม่มีใครแพ้นะคะ แล้วก็เห็นผลด้วย ก่อนที่จะผ่าตัดหนูก็ทานมาก่อนที่จะเขาเรียกว่าเปิดขายนะคะ แต่ตอนผ่าตัดช่วง7วันแรกเนี่ยเขาห้ามทานพวกวิตามินซีหรืออาหารเสริมนะตอนนี้ก็ ห้ามทานนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วว่างๆก็กดตะกร้าให้ด้วยนะคะ ทำประโยชน์ให้ด้วยนะ อย่ามัวแต่พิมพ์นะ ไม่บล็อกด้วย เดี๋ยวผู้ติดตามหาย ครับ อยากได้แก้ฝ้า